มือนี้เป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าค่ะนะคะ เจ้าของโซลาร์เซลล์ นะคะ จุดที่เขาเริ่มทำคนนี้มาถูกจังหวะมากเลย นะคะ ถามว่าคุณเริ่มทำธุรกิจเมื่ออายุเท่าไหร่ เขาบอกเขาเป็นลูกจ้างมาตลอด แล้วก็พยายามเก็บเงินเก็บทองในนี้ไม่เห็นมีเงินโผล่มานะฮะพยายามเก็บเงินแล้วก็มาเริ่มเห็นไหมฮะอายุ28เริ่มลงทุน ถามลงทุนทำอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องกับ โรงไฟฟ้า เมื่ออายุประมาณ28 29ไปทำเกี่ยวกับไฟฟ้าอะไรที่เริ่มมาใหม่ๆนะแล้วเขาก็ค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันอายุ50กว่าแล้วก็ผ่านมา2รอบแล้ว นะคะฉะนั้น จุดอายุเข้ามาถึงนี่แล้ว นะฮะมาถึงนี่แล้ว เขามาปรึกษาดิฉันว่า เขาจะทำยังไงดีกับธุรกิจ ที่บอกว่าคุณกำลังรอเงินอะไรอยู่ กำลังรอเงินอะไรอยู่ตัวนี้ แล้วคุณก็จะมีการเพิ่มงานเข้ามาทำ เขาบอกผมจะขายโรงไฟฟ้าส่วนหนึ่ง500 ล้าน ก็ถามว่าขายไปเพื่อเอาไปทำอะไร เขาบอกเขาจะไปสร้างหนัง ก็เลยบอกว่าการที่จะไปสร้างหนังเนี่ยนะคะคุณต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆเกือบปีหรือเอาเร็วที่สุดเกือบปีแต่ถ้าช้าไปก็ประมาณปีหนึ่ง ฉะนั้นโรงหนังเนี่ยเวลาฉายเนี่ย มันไม่ใช่ว่าฉายวันนี้แล้วไปเก็บเงินอีก3 ปีข้างหน้าไม่ใช่ ฉะนั้นถ้าคุณทำก็ถามว่าถ้าคุณสร้างหนังคุณต้องการเจ๊งเท่าไหร่ ไม่รอดหรอกนะคะแต่ถ้าไปลงทุนระยะยาว คิดว่าได้ผลมากกว่า เพราะโรงหนังเนี่ยพอสร้างเสร็จต้องฉายเลยเข้าจังหวะดวงซวยพอดี แต่ถ้าเขาไปทำงานระยะยาวเอา เงินที่ได้มาเนี่ย นะฮะเอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปทำงานระยะยาวเช่นไปซื้อที่ซื้อทางเก็บแล้วหลังจากนั้นประมาณ2 ปีกว่า เขาก็ได้เงิน ดีไหม เขาบอกว่าจะสร้างหนังเรื่องอะไรอันนี้ไม่ขอพูดนะฮะ เขาบอกว่าตกลง เขาเนี่ยจะขายโรงไฟฟ้าได้ไหมบอกขายก็มีคนซื้อคุณ แต่ว่าถ้าเผื่อคุณจะเอาไปสร้างหนังหนังก็คงสร้างไม่กี่ตังค์เขาบอกประมาณไม่ถึง10 ล้าน ถ้าไม่ถึง10 ล้านถ้ารู้ตัวว่าเสียไม่ทำซะดีไหม นะอันนี้แล้วแต่คุณนะแต่ว่า ไอ้เรื่องลงไปไอ้เรื่องหนังอ่ะพี่ไม่ให้ราคาหรอก แต่คุณจะมีการไปทำอะไรเพิ่ม เห็นไหมฮะเพราะงานของคุณเนี่ยกำลังจะขยายเพิ่มมี ก็เขาก็เลยบอกว่าหรือผมจะ ทำโรงไฟฟ้าเพิ่ม โอเค ถ้าทำโรงไฟฟ้าเพิ่ม ผมไม่ได้ขายไฟฟ้า ไม่ได้ขายโรงไฟฟ้าผมจะเอาเงินที่ไหนไปทำ ในดวงชะตาเขาบอกคุณกำลังจะขายที่ คุณก็ขายที่เอาเงินไปสร้างโรงไฟฟ้าสินะโรงไฟฟ้าเพราะโรงไฟฟ้าสมัยก่อนที่ทำเนี่ยมันได้ราคามากกว่าตอนที่ทำใหม่ตอนนี้ นะคะยูนิตมันแพงกว่า ถ้าเป็นพี่พี่จะเอาเงินตรงเนี้ยขายที่เอาเงินตรงเนี้ยไปลงทุนการไฟฟ้านะสมมุติว่าเริ่มสร้างไปประมาณสัก3ปีมือขวานี่ฮะมาประมาณ3มิลกว่าเอาขึ้นแล้วเก็บแล้ว มือนี้3 ปีกว่าก็เริ่มมีรายได้กว่าจะเข้ากระเป๋าจริงๆก็ประมาณ4ปี โอเค การลงทุนระยะยาวเพราะไฟฟ้าไม่ได้ทำวันเดียวแล้วได้เงินเมื่อไหร่ นี่คือการวางแผนให้ลูกค้าเข้าใจนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าลูกค้าทำธุรกิจอะไรก็ต้องมาคุยกันดิฉันแนะนำให้เขาไม่ขายโรงไฟฟ้าแต่ขายที่เพื่อมาลงไฟฟ้าแต่เขาคิดว่าเขาคงทำแนวนั้นนะคะ ฉะนั้นเราจะไม่ถึงมองว่าคนคนนี้ที่รวยมาได้500 ล้านเพราะอะไรนะคะเอาเรามาดู ชีวิตมนุษย์เราเนี่ยนะคะ เขาเริ่มเข้าไปสู่ธุรกิจไฟฟ้าเมื่ออายุประมาณ28นะคะ28ตอนนั้นก็ไม่ได้มีเงินนะ และพออายุ29เขาก็เริ่มดีขึ้น นะเริ่มดีขึ้นอาจจะค่อยๆหมุนมาอายุประมาณ29ก็ค่อยๆดีขึ้นเห็นไหมฮะแล้วเงินเขาค่อยๆหมุนเข้ามาในลักษณะค่อยๆหมุนไปทำไม่นู่นทำไม่นี่ค่อยๆหมุนไปแล้วก็ซื้อโรงไฟฟ้าไปเรื่อยๆฉะนั้นคนเราเนี่ยนะคะเมื่ออายุเขาตั้งตัวได้เมื่อ29แต่ตอนนี้ก็50กว่าแล้วเมื่อ50กว่าแล้วอดีตมันก็ย้อนกลับมากินรอบที่2เคยดีเมื่ออายุ29กลับมาประมาณ52มันก็ดีอีกรอบหนึ่งค่ะ ฉะนั้นคนนี้ชาตินี้ใช้เงินไม่หมดแล้วเห็นไหมฮะคนคนนี้ไม่ได้มาในลักษณะที่มาได้แบบฟลุกมาเรื่อยๆเขาค่อยๆหมุนและเป็นคนลายมือขาดด้านขวานะคะคนลายมือขาดด้านขวาเป็นคนมีความรับผิดชอบงานสูง นะคะแล้วก็เส้นใจตีบเข้าหากันนะคะ เขาก็เป็นคนรู้จักใช้จ่ายเห็นไหมฮะแล้วเนิน นะคะเนินพฤหัสมาตรฐาน ต้องประมาณ20เท่าไหร่25ของเขาวัดแล้วเข้าไป28คือชื่อเสียงเนินพฤหัสคือชื่อเสียงเนินเสาร์มาตรฐาน25เข้าไป30กว่าเนินอาทิตย์บารมีก็ไปตั้ง40กว่าเห็นไหมฮะแล้วมีหัวกันคะทุกอย่างพร้อมหมดค่ะนะคะเวลาจะดูเราต้องวางแผนคือสามารถทำงานใหญ่ได้นะคะ ฉะนั้นการเรียนและศึกษาลายมือเนี่ยนะคะ ต้องดูทั้งซ้ายทั้งขวาและดูช่วงจังหวะเวลาแล้วก็วางแผนชะตาชีวิตนะคะไม่ใช่ดูว่าคุณมีเส้นนี้แล้วจะรวย แล้วถ้าเกิดเส้นโชคดีของคุณไปอยู่ที่ตรงนี้อายุ1ขวบแล้วคุณอายุ60แล้วคุณจะไปรวยกลับไป1ขวบไหมมันไม่ได้กลับแล้วค่ะมันกลับแค่กลางมือนะคะฉะนั้น ถ้าเครื่องหมายโชคดีก็ต้องดูว่าอายุคุณเท่าไหร่ สมมุติว่าเครื่องหมายโชคดีมาเกิด ตอนนี้แต่คุณมาเกิดตรงนี้แต่คุณอายุ18มันไม่ได้เข้าไปกินตรงนี้นี่มันต้องกินตามจุดอายุที่เดินไป